สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำการซ่อม power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น power supply ของ Dell นะครับของเครื่อง Workstation เดี๋ยวผมจะแนบรูปของรุ่นของ power supply ตัวนี้นะครับเผื่อใครที่ใช้รุ่นนี้แล้วเสียอยู่ ก็ลองเอาแนวทางไปวิเคราะห์ซ่อมดูนะครับ ตัวนี้ก็คืออาการของมันก็คือไฟ output ไม่ออก ตัวนี้ก็จะมี บอร์ดอยู่ 2 บอร์ดนะครับ ที่ ต่ออยู่ร่วมกันนะครับ บอร์ดชุดนี้ก็จะเป็นบอร์ดของ PFC นะครับ ซึ่งจะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของตัว power supply โดยเฉพาะ power supply ที่เป็นพวกวัตต์สูงนะครับ ส่วนบอร์ดหนึ่งก็จะเป็น บอร์ดของวงจร switching แล้วก็วงจร regulator ที่ทำการ rectify ไฟออกไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ 12 โวลต์ ไฟ 5 โวลต์ ไฟ 3.3 นะครับ ไฟลบ 12 ซึ่งอาการไฟ ไม่ออกที่ output ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งที่ภาค input นะครับ ก็คือภาคของภาคไฟ 300 แล้วก็ภาคของวงจร PFC นะครับ หรืออาจจะเป็นที่ ภาค switching ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง มาทำการวัดโดยไล่จากวงจรของภาคส่วนหน้านะครับ ส่วนของ PFC แล้วก็ตรงไฟ standby นะครับ ว่ามันมีไฟจ่ายออกมาหรือเปล่านะครับ โดยจะไล่เช็คตั้งแต่ ไฟ AC เข้ามาแล้วก็ฟิวส์แล้วก็ไดโอด bridge นะครับ แล้วก็ในส่วนของวงจร PFC นะครับ ที่เป็น MOSFET เดี๋ยวเราลองมาไล่วงจรดูคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ วงจร PFC แล้วก็ไฟ standby นะครับ โดยไฟ AC ก็จะเข้ามาจุดนี้นะครับ แล้วก็จะผ่าน ฟิวส์จากฟิวส์ก็จะผ่านตัว วงจร Common Mode Choke นะครับ แล้วก็เข้าไปที่วงจร ไดโอด bridge นะครับ ที่ rectify ไฟ AC เป็น DC นะครับ วงจรนี้ก็ใช้ไดโอด bridge 2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ 2 ตัว แล้วก็จะมีตัว C ตัวนี้ที่เป็น C กรองไฟชุดแรกของ วงจร PFC นะครับ จากนั้นก็จะมีวงจร PFC ตรงนี้แล้วมีขดลวดของ PFC นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น IC ของวงจร PFC นะครับ อันนี้เบอร์นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นวงจร standby นะครับ โดยไฟที่ออกมาจาก standby ตรงนี้ก็จะเป็นบวก 15 โวลต์แล้วก็บวก 5 แล้วตรงนี้ก็จะเป็น power on นะครับ โดยปกติแล้วไฟ standby ก็จะจ่ายออกมาเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะครับ ส่วนวงจร PFC จะทำงานหลังจากที่เรา ทำการ ต่อในส่วนของ power on ลง ground นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาวัด ตั้งแต่ฟิวส์นะครับ ตั้งแต่ฟิวส์แล้วก็ไดโอด bridge แล้วก็วงจรในส่วนนี้นะครับ ว่ามีส่วนไหนที่มันช็อตมันขาดอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าตรงนี้ปกติไดโอด bridge ปกติ เราลองมาป้อนไฟแล้วก็วัดไฟ output ตรงนี้ออกว่ามันออกมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาลองวัดกันดูดีกว่านะครับ เริ่มจากฟิวส์นะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจ่ายไฟ AC เข้าไปนะครับ แล้วก็ ลองวัดไฟ Standby ดูว่ามันออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟ Standby ไม่ออกมาก็ต้องไปเช็ค ในส่วนของ วงจร Switching ของภาคไฟ Standby นะครับ ว่ามันปกติไหม แล้วก็เช็คว่าไฟ 300 มันมีมาปกติไหมครับโดยเดี๋ยวผมจะต่อไฟ AC ผ่านตัว test load นะครับ โอเค เราเริ่มมาจ่ายไฟดีกว่า 1 2 3 เดี๋ยวเช็คไฟ Standby 5 โวลต์นะครับ เหมือนไฟ ไม่มีออกมา เดี๋ยวเรามาเช็คไฟ 300 ว่ามันมีออกมาหรือเปล่านะ ตรงจุดนี้เป็นจุดของไฟ 300 โวลต์นะครับ จะเห็นว่าไฟ 300 จ่ายมา แล้วก็ ตอนนี้ผมถอดปลั๊กออกนะครับ แต่ว่าไฟ 300 ยังค้างอยู่ แปลว่าวงจร switching เหมือนจะไม่ทำงาน IC switching ตัวนี้เป็นเบอร์ TNY 279 นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่จากตัวนี้ R ที่ต่อไฟ 300 เพื่อไปที่หม้อแปลง switching แล้วก็ออกหม้อแปลง switching ไปที่ขา D ของ IC ตัวนี้นะครับ เหมือนไฟ 300 มาจ่ออยู่ที่ขา R ฝั่งนี้ แต่ว่า ไฟทางออกไม่มี เหมือน R จะขาดแล้ว ไฟบวก 300 จะผ่านตัว R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็น R field นะครับ ซึ่ง ไฟ 300 จะออกจาก R ตัวนี้แล้วก็เข้าหม้อแปลง switching นะครับ พอออกจากหม้อแปลง switching ก็จะ ไปเข้าตัว IC ตัว switching กำเนิดพันตัวนี้นะครับ ที่ขา D ถ้ากรณีที่ R ตัวนี้ขาด ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ IC ตัวนี้จะพังไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาคลายประจุ C 300 โวลต์ก่อนนะครับ ตอนนี้มัน มีไฟค้างอยู่ เพราะว่าตัว switching ไม่ทำงานนะ เดี๋ยวเรามาวัดไฟ C300 หลังจากที่คลายประจุนะครับ เดี๋ยวเรามาวัด R ดูว่ามันขาดจริงหรือเปล่านะครับ เหมือนจะมีรอยไหม้อยู่นะครับ R ตัวนี้ค่า1โอห์มนะครับ น้ำตาลดำทองทองนะครับ ก็ดูแล้วก็ขาดวงจรไปแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดว่ามันมีอะไรเสียบ้างครับตรงจุดนี้ อย่างที่รู้คือ R ตัวนี้ขาดไปแล้วครับ ไดโอดตัวนี้ ปกติ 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 เดี๋ยวเราถอด IC switching เบอร์ TNY 279 นะครับ มาเช็คกับตัว D ว่ามันปกติหรือเปล่านะ แล้วก็เปลี่ยน R fill ตัวนี้นะครับ ค่า 1 โอห์ม เดี๋ยวเราลองมาวัด IC ตัวเบอร์ ตัวนี้นะครับ TNY 7279P นะครับ เทียบกับตัว D โดยเฉพาะที่ขาที่เป็นขาเดนกับขาซอสนะครับ โดยปกติมันต้องไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับตัวที่มันดีนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขาเดนกับขาซอสจะอยู่ที่ขา 4 กับขา 5 นะครับ ตรงริมตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะต้องไม่ถึงกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดเทียบกันดูนะครับ ขา 4 กับขา 5 นะครับ ก็คือขาริมนี่นะครับ ตัวนี้ก็เสียไปแล้ว เราลองมาวัดตัวใหม่นะครับ ขา 4 กับขา 5 นะครับ มันต้องขึ้นเป็นเมกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ของดีนะครับ ก็สรุปก็คือตอนนี้เสีย 2 ตัวนี้นะครับ ตัว IC switching แล้วก็ R นะครับ R จำกัดกระแส 1 โอห์ม เดี๋ยวเราลองมาใช้ตัว Component Tester ในการเช็ค IC ตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ ตัว IC switching ว่ารูปกราฟมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวดีนะครับ เดี๋ยวเราเช็ค ขาข้างบนชุดขาข้างบนจะเป็นขาที่จะเป็นขาของขาซอสนะครับ สี่ขาบนเป็นขาซอส ขาหนึ่งจะเป็นขา enable นะครับ ขา2ก็จะเป็นขา bypass ขา4จะเป็นขา drain ขา 5 6 7 8 จะเป็นขาซอส เดี๋ยวเราเอาสายมิเตอร์สีดำแตะที่ขาซอสนะครับ แล้วก็เราวัดเรียงกันไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาซอสกับขา enable นะครับ ก็จะเป็นรูปกราฟประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นขาซอสกับขาซอสกับขา bypass นะครับ และอันนี้จะเป็นขาซอสกับขา drain จะเห็นว่าไอ้ขาซอสกับขา drain มันมีลักษณะเหมือนช็อตวงจรอยู่ใช่ไหมเราลองเทียบกับขาเราลองเทียบกับตัวดีดูนะครับ จับเหมือนกันสายสีดำจับขาซอส แล้วก็แตะเรียงไปเลยเรียงแล้วก็แตะเทียบทีละขานะขาซอสกับขา enable กราฟจะเหมือนกับตัวเสียนะครับ ขาซอสกับขา bypass ก็ใกล้เคียงกัน ขาซอสกับขา drain จะเห็นว่าตรงนี้มีความแตกต่างกันแล้ว ตัวนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัวไดโอดใช่ไหมรูปกราฟ แต่ตัวเสียจะเป็นลักษณะของช็อตไปเลยนะ สรุปก็คือมันมีการช็อตกันระหว่างขา drain กับขาซอสนะ เดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับหลังจากเปลี่ยน R ตัวนี้และ IC ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาวัด R อีกทีหนึ่งนะครับโอเคไม่ขาดครับ เดี๋ยวเราลองมาจ่ายไฟแล้วก็ลองมาดูอีกทีนะครับว่า ไฟมันจะออก มาแล้วหรือเปล่านะครับ ไฟชุด standby มันจะมีชุดนี้กับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจ่ายไฟกันดูดีกว่านะครับ ไฟ standby มาแล้วครับ อันนี้ไฟ 15 โวลต์ออก 17 นี่ไฟ standby 5 โวลต์ ไฟออกมาแล้วครับ ตอนนี้หลังจากไอ้ซ่อมเสร็จนะครับ เปลี่ยนตัว IC switching แล้วก็ ตัว R field นะครับ ก็เดี๋ยวลองประกอบแล้วก็ลอง มาทำการทดสอบไฟ output ดูนะครับว่ามันจะปกติหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองวัด ไฟ 300 ครับ ตอนที่ เปิดมาครั้งแรก แล้วก็ตอนที่เราสั่ง power on มันจะมีความแตกต่างหรือเปล่านะครับ โดยปกติแล้ว ตอนแรกที่เรายังไม่ได้ สั่ง power on ไฟตรงนี้มันจะได้ประมาณ 310 โวลต์หรือ 320 นะครับ แต่ถ้าเรา jump power on นะครับลงกาว ไฟตรงนี้ มันจะต้อง เป็นประมาณ 380 ถึง 390 โวลต์นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าตรงวงจร PFC มันทำงานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองจ่ายไฟกันดูเลยนะครับ ตรงนี้ผมต่อ วัดไฟ 300 โวลต์นะครับ แล้วก็ ตั้งมิเตอร์เป็นโวลต์ DC นะครับ แล้วเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด จ่ายไฟเข้าไปนะครับ ตรงนี้คือในสภาวะที่เป็น เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ไฟ 300 มันจะได้ประมาณ 310 ถึง 330 อันนี้ขึ้นอยู่กับไฟ บ้าน 220 โวลต์ของเรานะครับ บางพื้นที่ก็จะได้ประมาณ 220 หรือ 230 103 240 นะครับ แต่ที่นี่ที่ผมอยู่อ่ะมันไฟ 220 มันจะได้ 240 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่ง power on ดูนะครับว่าไฟ output มันจะไฟ 300 มันจะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าพอเราสั่ง power on ไฟตรงไฟ 300 มันจะขึ้นเป็น 390 นะครับ บ่งบอกว่าตรงนี้ วงจร PFC ทำงานแล้วนะครับ อันนี้เราลอง power on ออกนะครับ ไฟที่ ยังอยู่ที่ 370 ตรงนี้หมายถึงว่าไฟมันค้างอยู่นะครับ เราสั่ง power on อีกทีนะ เดี๋ยวผมสั่ง power on ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวัดไฟ เดี๋ยวจะวัดไฟ output ว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ไฟ 5 โวลต์ ไฟ 5 โวลต์ออกปกติ ไฟ 12 โวลต์ แล้วก็ตรงนี้ ไฟ 12 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์ออกปกติ ไป 5 โวลต์ 12 ไฟ 3.3 ก็ สรุปว่าตอนนี้ไฟ output ก็ออกได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องไป test กับโหลดจริงอีกทีหนึ่งว่า มันสามารถที่จะจ่าย ได้ปกติหรือเปล่านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ใช้ power supply รุ่นนี้แล้วก็มีเสียอยู่ ก็ลอง ใช้แนวทางนี้ในการตรวจเช็คดูนะครับ สำหรับ อาการนี้ที่ผมเจอบน power supply ตัวนี้ก็คือ มันจะมี IC ที่เป็น IC switching แล้วก็ R ตัวนี้ก็จะเป็น R field นะครับ ที่เป็นทางเดิน 300 โวลต์จ่ายเข้าไปที่ IC ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ